สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับเป็นนัดที่ สอง แล้ว ระหว่าง FC Porto นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Manchester United นะครับที่สนามดราเกาสเตเดียมนะครับบ้านของปอร์โตนะครับคู่นี้จะเตะกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคมเวลาตีสองนะครับหรือว่าตรงกับเช้าวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งช่องยูทูบแล้วก็เพจ Facebook ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วกำลังมองหาทริปดีๆนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกันช่วงปลายปีนะครับต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับเพจไปดูบอลนะครับจัดทัวร์ดูบอลศึกแดงเดือดนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการเตะกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราไปครั้งนี้เนี่ยนะครับจะพาไปรอนักเตะนะครับเราชมนักเตะของลิเวอร์พูลที่หน้าโรงแรมไททานิกด้วยนะครับแล้วก็เที่ยวนะครับสี่เมืองเลยทีเดียวนะครับกับสองประเทศนะครับทัวร์สามสนามนะครับนั่นก็คือเที่ยวอังกฤษและสกอตแลนด์นะครับทัวร์สนามแอนฟิลด์นะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็เซนต์เจมส์พาร์คด้วยนะครับสนใจนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ at gotostadiums ได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ตารางอันดับคะแนนกันก่อนนะครับในส่วนของปอร์โต้เนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ นะครับเตะหนึ่งนัดนะครับไม่มีคะแนนแพ้โบโดกริมมาในนัดแรกนะครับส่วนแมนยูเสมอเทเวเต้มา หนึ่งหนึ่ง นะครับอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสอง นะครับแม้ว่าทางปอร์โต้เนี่ยจะพ่ายในเกมยูโรปาลีกนัดแรกกับโบโดกริมเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนนะครับแต่ก็พยายามจะกลับเข้ามาอยู่ในฝักในฟอร์มที่ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พยายามไล่ตามนะครับทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในลีกของไพรมาราดิวิชั่นของโปรตุเกสอยู่นะเพราะว่าโอ้โหลิสบอนนี่ตอนนี้ฟอร์มดีมากๆในลีกโปรตุเกสนะครับแล้วก็นะครับแพ้นะครับเอ่อมาในนัดแรกใช่ไหมนะครับในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับในเกมลีกก็สามารถถล่มผู้มาเยือนอย่างอารัวค่าไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งในรูปเกมครึ่งแรกก็ดูอึดอัดนะไม่สามารถยิงประตูได้เลยแต่หลังจากที่วิกเตอร์บูโน่นะครับแก้เกมในครึ่งหลังด้วยการถอดกองกลางอย่างวัสโกชูซ่าออกและใส่เอ่อเนชกูนะครับกองหน้าเข้ามาแทนนะครับเลยเล่นแบบระบบกองหน้าสองนะครับก็ทีมก็ได้ประตูนำตั้งแต่ในนาทีที่ สี่สิบเจ็ดนะครับจากซามูโอโมโรเดียนนะครับแล้วก็สี่ทีต่อมาได้ประตูที่สองจากนิโก้กอนซาเลสนะครับแล้วก็ได้ประตูนะครับปิดกล่องนะจากกาเลโนและนะครับเดนิสกูนะครับชนะไป สี่ศูนย์ นะตอนนี้มี สิบแปด คะแนนนะครับแต่หลังสปอร์ติ้งลิสบอนแค่ สาม คะแนนเท่านั้นเองนะครับสำหรับในเกมที่เจอกับทางแมนยูเนี่ยนะครับก็จะขาดกองหลังที่นะครับสองคนนะครับได้แก่โอตาวิโอที่เจ็บกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็อีวานนะครับกามาโน่นะอามากาโน่นะครับกัปตันทีมนะครับที่มีการบาดเจ็บอยู่นะนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับยังมีไซดูซานูซี่นะแบ็กซ้ายไนจีเรียที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องดูว่านันนี้จะจัดตัวอย่างไรนะครับในส่วนของแมนยูกันบ้างนะครับแมนยูเนี่ยนะครับโอ้โหนั้นล่าสุดเรียกได้ว่าจืดชืดเหลือเกินนะแพ้คาบ้านต่อสเปอร์ไป สามศูนย์ นะครับและเรียกว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับจุดที่น่าสนใจคือ แมนยูเนี่ยส่งมานูเอล อูกาเต้นะครับมิดฟิลด์เนี่ยลงตัวจริงในเกมลีกเป็นนัดแรกนะครับ ส่วนสเปอร์เนี่ยไม่มีซอนฮึงมินนะครับตอนประกาศรายชื่อมาแหมแมนยูก็ยิ้มกันนิดนึงนะเพราะว่าไม่มีตัวเก่งกัปตันทีมนะครับแต่ว่าโอ้โหไม่คาดฝันครับแค่สามนาทีเนี่ยเซ็งกันเลยครับจากดีใจนะที่แบบดูแบบเอ้ยแหมวันนี้น่าจะง่ายขึ้นเยอะนะครับกลายเป็นว่าเสียประตูตั้งแต่นาทีที่สามเลยนะครับเอ่อมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับแย่งบอลจากมาคาแรชฟอร์ดแล้วโอ้โหลิแรชชี่เนี่ยคือไม่วิ่งเลยอ่ะไม่ตามเลยคือแฟนแมนยูก็บ่นนะเฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือพอเสียบอลแล้วก็คือปล่อยเลยแล้วฟันเดอร์เฟนนะครับลากจากแดนตัวเองนะครับขึ้นมาเปิดนะครับที่เส้นเขตเอ่อเส้นนะครับหลังประตูนะแล้วเปิดให้กับเดบเบลจอสันยิงจ่อๆไปนะครับนำ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มาอยู่เหลือสิบคนนะครับจากการที่บรูโน่แฟร์นันด์โดนใบแดงข้อหายกเท้าสูงนะครับซึ่งบรูโน่เนี่ยก็บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจนะครับจังหวะมันลื่นแล้วก็ขาเนี่ยมันไปโดนพอดีนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยก็มองว่านะครับเข้านะครับน่าจะผิดจังหวะนะแล้วดูนะดูแบบอันตรายไปหน่อยก็เลยโดนนะครับโดนใบแดงออกไปนะครับทำให้โอ้โหแมนยูเนี่ยต้องปรับเกมแล้วก็เรียกได้ว่าสิบคนเนี่ยยังสู้สิบเอ็ดคนยังสู้ไม่ได้นะพอมาเหลือสิบคนนี่ยิ่งแย่ไปใหญ่นะครับแล้วก็สเปอร์เนี่ย มาได้อีกสองประตูนะครับเอ่อเดยันคูรูเซฟกี้เนี่ยนะครับดีดบอลผ่านมือโอนาน่านะครับจากการเปิดของมาร์จอสันเข้าไปนะครับแล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดเปเป้มาตาซานะครับหม่งเช็ดมาให้เดมิกโซลังกี้พัดชาร์จจ่อๆเข้าไปสเปอร์บุกชนะ สามศูนย์ นะครับหลังเกมเนี่ยมีกระแสไล่เอริกเทนฮากนะครับเอริกเทนฮากก็นะครับเอ่อได้ให้สัมภาษณ์ว่านะครับว่าเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างเอ่อไม่ค่อยโอเคกับใบแดงนะครับแต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่นะครับทำให้ทีมเนี่ยไม่สามารถกลับมาได้นะครับไม่ผมไม่เคยคิดอะไรกับเรื่องนี้นะครับเราทุกคนตัดสินใจอยู่ร่วมกันต่อไปนะครับในช่วงซัมเมอร์ทั้งกลุ่มเจ้าของทีมบอร์ดบริหารและทุกคนได้ตัดสินใจแล้วอย่างที่ทบทวนทุกอย่างชัดเจนนะครับอันนี้คือเอริกเทนฮากนะครับได้กล่าวกับทางนักข่าวนะว่าเออเขาจะมีการปลดหรือโดนไล่ออกไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วจะข่าววงในเผยว่าหากเทนฮากเนี่ยยังแพ้ต่อเนื่องสองนัดนะครับในเกมปอร์โต้กับแอสตันวิลล่านะครับอาจจะถูกไล่ออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเกมในส่วนของเกมทีมชาติคั่นอยู่นะครับการไล่ออกน่าจะเป็นช่วงนั้นน่าจะดีสุดนะครับในการหานะครับตัวผู้ตัวผู้จัดการทีมนะครับหรือว่าโค้ชคนใหม่นะครับซึ่งแมนยูต้องเสียค่าชดเชย สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับตัวเต็งที่จะมาคุมทีมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับรุดฟานิตลอยซึ่งแหมมาอยู่ข้างๆอยู่แล้วนะมีโอกาสเสียบได้เลยทีเดียวนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บจะมีเลนี่โยโรนะครับเจ็บยาวจนถึงเดือนธันวานะครับแล้วก็เจ็บยาวนักเตะที่เจ็บยาวมาก่อนอย่างลุคชอและเทโลมาเลเซียตอนนี้อยู่ในช่วงเรียกความฟิตนะครับอีกสามคนเมสันเมาส์นะครับเจ็บศีรษะในเกมที่แล้วคอบบี้เมนูนะครับเดินโซเซออกไปในครึ่งแรกนาทีแล้วฮาริเมกวายเจ็บตอนซ้อมกับสเปอร์นะครับแล้วก็เช็คอีกทีว่าจะหายทันไหมในนัดนี้นะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับคือเจอกันมาแปดครั้งนะครับปอร์โตชนะสองแมนยูชนะสามแล้วเสมอกันไปสามครั้งนะครับครั้งสุดท้ายเจอกันปีสองพันเก้านะครับใน ยู ซี แอล รอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกเสมอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สองสอง แล้วก็แมนยูบุกมาชนะที่แห่งนี้ในสนามแห่งนี้นะครับ หนึ่งศูนย์ นะอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับทางแฟนแมนยูนะครับปอร์โตชนะในบ้านมาเจ็ดนัดหลังสุดนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครในบ้านในสิบนัดหลังสุดนะครับทั้งสองทีมไม่ชนะในยูโรปาลีกนัดแรกทั้งคู่นะครับสี่นัดหลังสุดแมนยูชนะแค่นัดเดียวแล้วก็ปอร์โต้ถ้านำก่อนมีโอกาสชนะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านของปอร์โต้อยู่ที่ สอง จุดสี่สาม ประตูต่อนัด ส่วนแมนยูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ประตูต่อนัดนะครับ แล้วแต่ที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับ ไปกันที่ปอร์โต้ก่อนนะครับ ซามูโอโมโรเดียนนะครับ กองหน้าวัย ยี่สิบ ปีลูกครึ่งสเปนไนจีเรียนะครับ ติดทีมชาติสเปนยูยี่สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับ ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรนะครับ ยิงติดต่อกัน สี่ นัดแล้วนะ ยิงไปถึง ห้า ประตูนะครับ ยืนเป็นกองหน้ามือหนึ่งประจำทีมตอนนี้นะครับ คือตัวนี้เนี่ยมาแทนเอวานิลสันที่เพิ่งย้ายออกไปอยู่กับบอร์นมัธนะครับ ในส่วนของแมนยูเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีใครน่าจับตามองเลย แต่ว่าอยากให้โฟกัสไปที่บรูโน่แฟร์นันด์ละกัน เพราะว่าเขาก็อุทธรณ์โทษแบนสามนัดเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาช่วยทีมในพรีเมียร์ลีกได้ และนอกจากนั้นนะครับเขาน่าจะเป็นกำลังหลักในนัดนี้ด้วย เพราะฉะนั้นต้องเอาใจช่วยบรูโน่ขาดใครก็ได้นะครับ อย่าขาดบรูโน่เพราะบรูโน่เนี่ยเป็นทุกอย่างของทีมแล้วนะครับ ทั้งกัปตันทีมนะครับ ตัวจ่ายตัวเปิดตัวยิง คือครบทุกอย่างแล้วนะครับ ยังไงก็นะครับฝากบรูโน่ด้วยนะนะครับเป็นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันที่ปอร์โต้ก่อนนะครับปอร์โต้เนี่ยหลังจากที่แพ้โบโดกริมในยูโรปาลีกนะที่แล้วนะครับวิกเตอร์บรูโน่ก็จะเปลี่ยนกองกลาง ห้า คนมาลงเล่นในลีกเมื่อคืนนี้เมื่อคืนก่อนนะครับ แล้วก็อีก สอง วันจะลงเตะกับแมนยูนะครับ จะทำให้เกมนี้เปลี่ยนบางคนนะครับที่เล่น สอง นัดติดนะครับ เว้นแต่กองหลังที่ไม่มีตัวเลือกบ้างนะนะครับ โดยจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูดิโก้คอสตานะครับลงตัวจริงกองหลังสี่คนไปขวาเป็นเจ้าบริโอนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนจะเป็นนาอวนเปเรสยืนคู่กับเจ้าเปโดนะครับแบ็กซ้ายเป็นซาชิโกมูรานะครับกลาง สาม คนใช้เซเฟนอุสตากิโอนะครับเป็นตัวคุมเกม แล้วก็มีอารันวาเลล่ากับนิโก้กอนซาเลสเป็นตัวตัดเกมนะครับเล่นเกมรับอยู่นะ ข้างหน้า สาม คนนะครับทางขวาใช้อีบันไคเม่นะครับตรงกลางเป็นซามูโอโมโรเดียนปีกซ้ายใช้วันเดซอนนะครับโรดิเกสโดนัสติเมโตกาลาโนนะครับโอ้โหชื่อยาวเหลือเกินนะนะครับในส่วนของนักเตะปอร์โตนะน่าจะมาในระบบนี้แหละนะครับเน้นเกมแน่นๆในแดนกลางนะครับเพื่อมาโจมตีใส่แมนยูที่กำลังเป๋ไปเป๋มานะครับไม่ค่อยแน่นในแดนกลางสักเท่าไหร่นะครับ ไปกันทางฝั่งทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเอริกเทนฮากไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนในแดนหลังนะเพราะว่านะครับตัวที่น่าจะลงมาเปลี่ยนได้ก็มีการที่มาเจ็บไม่ค่อยฟิตอย่างเฮร์รี่แม็กควายอยู่นะครับน่าจะใช้ชุดเดิมแหละนะครับที่ลงนะครับในนัดที่ผ่านมาแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยนะครับอาจจะต้องเลือกว่าอามัดดิยาโลเนี่ยจะลงนะครับมาเป็นตัวจริงได้ไหมในนัดนี้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นกานาโชยืนไปนะครับหรือว่าจะใช้เป็นลูกรักนะครับอย่างทางเดอะหมุนเอโตนี่นะฮะก็น่าจะมาในรูปเดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูประจำทีมนะครับลูกรักอีกคนหนึ่งก็คืออังเดรโอนาน่านะครับกองหลังสี่คนนะครับแบ็คขวานะครับใช้นุเซมัสราอุยนะครับเซนนะครับใช้มาเทเดลิกนะครับยิงคู่กับลิซาโดมาติเนสนะครับอันเนี้ยเซตเนี้ยสี่คนที่บอกไปเนี่ยนี่คือเป็นตัวที่เอ่อเคยนะครับเล่นให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในยุคของเอริกเทนฮากด้วยนะครับทางซ้ายเป็นดิโก้ดาโลนะครับ กลางรับสองคนโมเดลอูกาเต้นะครับได้ลงสักทีนะยืนคู่กับคริสเตียนอิเล็กเซนนะครับที่กำลังฟอร์มดีนะที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับแล้วก็ตัวรุกสามคนนะครับปีกขวาน่าจะเป็นอามาเดียโลนะครับตรงกลางบูโน่ไฟนานทางซ้ายใช้รัชชี่นะครับมาคาแรดฟอร์ดนะนะครับแล้วก็หน้าเป้าใช้โจชัวเซิร์กเซ่นะครับโดยพักในส่วนของนะครับทางกานาโช นะครับลัสฮอยลุนนะครับเป็นตัวทีเด็ดในช่วงครึ่งหลังเหมือนเดิมนะครับ ทัศนะนัดนี้นะครับแมนยูปกติเนี่ยถ้าแมตช์ก่อนหน้าเนี่ยโดนบ่นเยอะๆโดนแฟนบอลนะครับวิจารณ์เยอะๆโดนสื่อด่าเยอะๆเนี่ยนะครับนัดต่อมามักจะกลับมาเล่นดีเพราะฉะนั้น นะครับนัดนี้น่าจะมีโอกาสที่จะบุกมาชนะได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยกำลังมีปัญหาในการทำประตูนะครับคือซอกเซ่เนี่ยมันไม่ใช่กองหน้าที่เป็นตัวเป้าที่ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำแต่ว่าเป็นตัวที่ลักษณะของ false nine หรือว่าตัวเปิดซะมากกว่านะครับเจ้าบ้านปอร์โต้กำลังฟอร์มดุนะครับ หักลบ ในทุกเหลี่ยมมุมกันแล้วนะครับคิดว่าทางปอร์โต้เนี่ยน่าจะชนะแมนยูได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ หากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้นะครับของเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่าหนึ่งร้อยแมตช์เลยทีเดียวนะครับ